เกาะทุกกระแสเที่ยงตรงทุกประเด็นเสนอข่าวไม่เลือกข้าง SMS ข่าวด่วน Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
รู้ลึกวงการบันเทิงก่อนใคร เจาะทุกประเด็นข่าวร้อนกับ SMS ข่าวบันเทิง Newsplus สมัครวันนี้ใช้ฟรี 15 วัน
แนะนำตัวก่อนเลยครับ
ครับผมแกงส้มธนทัศน์ชัยอัดนะครับ The Star หมายเลข8ครับผม
เป็นไงบ้างความรู้สึกที่ได้เข้ารอบในรอบ8คน
โอ้เป็นความรู้สึกเอาตอนที่ผมเข้าแบบประกาศผมว่าแกงส้มเมื่อเข้ารอบ The Star อะไรเงี้ยมันแบบ มันดีใจแบบว่า เหมือนเรา เหมือนมันหายเหนื่อยครับเหมือนกับว่าเราซ้อมซ้อมซ้อมแล้วก็ได้ไปอยู่กับเพื่อนๆทั้ง22คนเงี้ยครับแล้วก็เราได้ซ้อมหนักแล้วถึงเวลาเราเราได้เป็น1ใน8มันเหมือนกับว่าโอ้ มันเป็นก้าวเหมือนเราเอาขาข้างหนึ่งก้าวไปในฝันของเราแล้วครับ แต่ว่า อีกมุมหนึ่งมันก็รู้สึกว่า เราดีใจสุดมากไม่ได้ว่า มันมีเพื่อนๆอีก22คนที่เราก็สนิทพี่ๆน้องๆอะไรอย่างเงี้ยครับเวลาเห็นเขาร้องไห้เขาเสียใจที่เขาไม่ได้เงี้ยครับมันก็เลยแบบทำให้เราไม่สามารถดีใจจนแบบ สุดๆได้จริงๆอะไรเงี้ยครับผม
ตอนนั้นเราคิดอะไรอยู่ครับแกงส้มตอนประกาศผล
คือตอนประกาศผลคือผมคิดว่า คือเรา ตอนที่รู้ผลแล้วครับคือผมคิดว่าเราต้องทำให้ดีที่สุดเราต้องพาเพื่อนๆเขามาด้วยครับเพราะว่าผมเห็นน้องๆเห็นพี่ๆหลายคนที่ผมสนิทแล้วแบบ เขาร้องไห้แบบไม่ใช่ร้องไห้แค่แบบน้ำตาไหลเขาร้องไห้เลยครับแล้วเรารู้สึกว่า เราอ่ะเป็นคนที่โชคดีเราได้เข้ามาอยู่ตรงนี้เราต้องทำหน้าที่ของเราดีที่สุดเพื่อที่ว่าเขาจะได้เห็นแล้วเขาจะได้รู้สึกว่าเราคือคนที่สมควรเข้ามาอยู่ตรงนี้
ทราบว่าก่อนหน้านี้คือเราได้ร้องเพลง cover แล้วก็ลงใน YouTube ด้วยไม่ทราบว่าตรงนี้มันแบบมีผลยังไงบ้างกับการแบบเราได้เข้ารอบมาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ครับ คือผมก็ไม่ทราบนะครับว่ามันมีผลมากน้อยแค่ไหนแต่ว่าถ้าในเรื่องจิตใจด้านจิตใจของผมคือเหมือนกับว่า คือผมเคยลงผมยังทำอยู่นะครับหมายถึงว่าปกติก็ยังทำอยู่ลงเพลงใน YouTube cover บ้างเป็นเพลงแต่งเองบ้างอะไรเงี้ยครับก็ลงไปแล้วเหมือนว่ามันเป็นกำลังใจครับเราได้กำลังใจจากแฟนคลับถึงเล็กๆน้อยๆเราก็รู้สึกว่า เรามาตรงเนี้ยเราก็ยังน้อยอย่างน้อยก็ยังมีคนที่ให้กำลังใจเราอยู่ครับผม
Kangsomm รู้สึกไงบ้างเหมือนแบบก่อนหน้านี้ในเน็ตแบบเชียร์เราสุดฤทธิ์เลย
ฮะ
บางคนก็บอกว่าอยากซด Kangsomm อะไรอย่างนี้
โอ้โห คือก็รู้สึกดีใจครับเพราะว่าก่อนหน้าได้เข้ามาตรงนี้ก็ได้อ่านมานิดหน่อยว่ามีคนให้กำลังใจเราเราก็รู้สึกว่า จากเราเป็นคนที่แบบปกติใช้ชีวิตปกติครับแต่วันหนึ่งเรามีคนเข้ามาสนใจเรามีคนมาเห็นเราว่าเรามีความสามารถแล้วก็ชื่นชมในตัวเราเนี่ยครับเราก็รู้สึกว่า มันเป็นอะไรที่เป็นกำลังใจให้เราทำงานตรงนี้ต่อไปครับผม
อืม
คาดหวังเลยครับถ้าเป็นเรื่องผลว่าโอ้ยเดอะสตาร์แน่ๆคือผมเข้ามาตรงนี้ผมเชื่อว่าทั้ง8คนไม่มีใครแบบว่าฟันธงว่าแบบโหต้องเดอะสตาร์ต้องเป็นที่1ครับคือเหมือนทุกคนเข้ามาเพื่ออยู่ร่วมกันแล้วก็มาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ที่ว่า เด็กวัยรุ่นในวัยเราครับมันไม่ใช่ว่าจะมีโอกาสได้ทุกคนครับทุกคน8คนเนี้ยผมเชื่อว่าทุกคนอยากเข้ามาเก็บเกี่ยวประสบการณ์ให้มากที่สุดนะครับแล้วก็ มีโอกาสได้ไปทำงานในวงการนี้ครับผม
ตัวเองเชียร์เพื่อนคนไหนเป็นพิเศษ
สะ
เชียร์เพื่อนเป็นพิเศษไหมครับมีตอน รอบ20คนนะครับมีรอบ22คนนะครับคือจะมีเชียร์พี่คนหนึ่งคือพี่ฮั่นครับเพราะว่า เหมือนกับผมกับพี่ฮั่นเนี่ยจะสนิทกันตั้งแต่รอบภาคกลางแล้วครับคือเป็นเรียกได้ว่าเหมือนพี่น้องกันเลยครับคือคุยกันแบบคือจะถามสารทุกข์สุขดิบตลอดอะไรเงี้ยครับว่าแบบเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าถ้าพี่เขาได้เข้าก็รู้สึกดีครับ
ด้วยความที่สนิทตรงนี้คือในเห็นในพันทิปมีคนตั้งกระทู้ว่าแบบถ้าเชียร์แกงส้มเนี่ยต้องเชียร์ฮั่นด้วยเชียร์ฮั่นต้องเชียร์แกงส้มด้วยแบบเขาแบบจินตนาการไปใหญ่แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้าง
ฮะ คือ
เป็นกระแส
ผมก็ไม่รู้ว่าเป็นกระแส มากน้อยแค่ไหนเหมือนกันนะครับแต่ว่าคือจริงๆผมกับพี่ฮั่นเป็นสนิทกันมาตั้งแต่รอบห้างจริงแล้วก็เหมือนกับว่าเรามีอะไรเราปรึกษากันตลอดครับก็เราผมก็ไม่รู้สึกว่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรอ่ะจะให้กระแสตรงนี้มันแรงหรืออะไรผมก็สนิทกันจากที่เราคุยกันมารู้จักกันมาอะไรเงี้ยครับมากกว่าครับ
อืม
เอาตรงๆเลยนะกลัวโดนจับคู่ไหม
กลัวไหมครับคือก็ไม่ได้กลัวครับเพราะว่ารู้สึกว่าจริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องปกติครับที่จะมีการจับคู่แต่ว่าเหมือนกับว่าเราทำยังไงเราทำอะไรเราคิดอะไรแล้วก็ทำไปตามปกติของเราครับส่วนเรื่องของการโดนจับคู่อะไรผมว่าเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วครับ
อืมทราบว่าคุณพ่อของแกงส้มเป็นนักแสดงด้วยแบบท่านได้แบบแนะนำอะไรไหมเวลาตอนเราเข้ารอบมา
ครับ คือคุณพ่อจะเป็นคนคอยแนะนำตลอดครับส่วนใหญ่เพราะว่าผมจะสนิทกับคุณพ่อมากครับคุณพ่อเขาจะคอยแนะนำเรื่องว่าบุคลิกหรือว่าการพูดหรือว่า มารยาทอะไรเงี้ยคุณพ่อเขาจะสอนตลอดครับว่าเราควรวางตัวยังไงทำอะไรยังไงบ้างเงี้ยครับ
อืมบางคนเมาท์ว่าแบบเพราะเราเป็นแบบลูกนักแสดงอะไรอย่างงี้จึงแบบได้เข้ารอบมา
ลูกดารานักแสดง
อ๋อเรื่องของเส้นใช่ไหมครับคือจริงๆแล้ว ผมเข้ามาตรงเนี้ยครับคือผมรู้สึกได้เลยว่ารายการนี้ยังไงก็ไม่มีเส้นแน่นอนครับแล้วก็คือคุณพ่อผมเป็นนักแสดงก็จริงแต่ว่าคือจริงๆเรื่องการร้องเพลงเนี่ยเป็นอะไรที่ผมชอบมาตั้งแต่เด็กแล้วแล้วคุณพ่อคุณแม่เขาเป็นคนสนับสนุนผมครับ ผมก็เลยไม่ได้ซีเรียสว่าจะมีคนมองว่าเฮ้ยเด็กเส้นหรือเปล่าอะไรเงี้ยคือผมก็ทำตามสิ่งที่ผมอยากทำแล้วผมรักครับผม
อื
ฮะ
มโอเคไหมอาเสียให้ฝากใช่โหวตยัง
เอาฝาก โหวตยังไงอะไรยังไง
ครับ
ไงใช่
ก็อยากจะฝากผมด้วยนะครับแกงส้ม The Star 8นะครับก็ เป็น The Star หมายเลข8นะครับวิธีโหวตก็คือดอกจาน4930นะครับแล้วตามด้วยหมายเลข8กดแล้วก็กดโทรออกครับ